ทาง
มันลองดูเลย เจ็ดไววัชสตีนแอน
เฮ้ยโรลันเนอร์
วอลเลย์บเกต
ทำไม
ฮอสพีซ
โรลันเนอร์มันไม่มีเพลงวะ
ไอ้ยะช้าช้าเฮ้ย ไอ้ยะช้าช้าเฮ้ย ไม่มีวิ่ง อะไร
Complete
สเปคบาร์อะไรเอ้ย อ๋อ สวัสดี Slender วิ่งไงวะ
ชิปไง
ชีเบอร์
อืม
ตอนนี้นะครับอยู่ใน บ้านผีสิงนะฮะ ตอนนี้เราจะ <laughs> เราจะหันหลังไม่ได้นะฮะ เราเรามีหน้าที่หา เออ
เฮ้ย แท็กซี่
ตอนนี้เราอยู่กับคุณวอลเกอร์เกมเมอร์นะครับ
ครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังเล่น Sleeping Dog อยู่ มันเล่นคนละเกมกับกูเลยนะ
นะครับ ตอนนี้ ความหลอนเริ่มทวีคูณ <laughs> มือกูสั่นแล้วแหละ
เฮ้ย แท็กซี่อย่าเพิ่งไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮียเฮีย เสียงอะไร เสียงอะไร อย่านะเว้ย มาดิ กูจะกรี๊ดเลย ตอนนี้เดิน ตักแตก ตักแตกไปอยู่นะ รู้สึกจะวนมาที่เดิมนะ เพราะคุ้นๆไอ้ถังเมื่อกี้นะ แล้วก็ทางมืดๆตรงนั้นนะครับ ครั้งแรกเลยนะที่เล่นเกมหลอนๆอย่างนี้นะครับ <laughs> มานี่กูกรี๊ดนะ อย่านะ <laughs> กูกินไม้แตกเลยอะ <laughs> เฮ้ยกระดาษ เซฟมี อุ้ย เฮ้ย ชีวิตมันมีเสียงเพลงในหัวใจ แต่ตอนนี้ ไม่มี
โอ้โห ท่าหักขา
เล่น คุณคุณเล่น multiplayer นะครับ คุณ จะจะไม่หลอนนะ เพราะมีเพื่อนนะครับ แต่นี้แค่เพื่อนในสกายนะครับ
ฮะ
เขาไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้นะครับ เอ้ย ฮะ ยังไม่มา ตอนนี้ก็วนๆอยู่นะฮะ ที่ไม่เจอกระดาษก็เพราะว่าไม่กล้าหันหลังนะฮะ เราจะถาม ฮัลโหล ยังอยู่ไหมฮะ
อยู่อยู่อยู่ อืม Sleeping Dog มันเกินห้ามใจนะ
โอ
โอ้โห
้
อืม
นี่มันห้องอะไรนี่ ตอนนี้ยังไม่เจอไอ้ผอมนะฮะ เฮ้ย กระดาษ
ไอ้ผอม คุณต้องอ่านที่กระดาษด้วย
เฮ้ย รู้รู้
<laughs> เผื่อมันจะมีแบบ behind you <laughs>
คุณช่วยพูดอะไรหน่อยดิ เฮ้ย เจอกระดาษใบที่สองแล้วค่ะท่านผู้ชมครับ
ตุ้ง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 
คุณคุณต้องเปิดเต็มจอนะ ห้ามเปิดครึ่งจอนะ
เปิดครึ่งจอนี่งอนใช่ไหม
ห้าม ห้ามวิ่ง ห้ามซ่อน กูไม่วิ่งนะคุณเดินเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่ได้ซ่อนด้วย หากระดาษ เอ้ย ทำไมได้สี่แล้ววะ
Hold space
มาดิ
เออ
ร้องไห้นะมึง อย่ามานะ เพลงมึงก็เนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ตอนนี้นะครับ ทีม ทีมงานไม่มีสักคนนะฮะ
ม
ทีม ทีมีงานหนีกลับบ้านหมดแล้ว <laughs> มี มีแต่ ตอนนี้คุยโทรศัพท์กับทีมงานผ่านสกาย
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย พระเจ้าโจ๊กเอ้ย ตอนนี้ครับ ตัวสั่นขาสั่นนะฮะ หลีตาเล่นด้วย ไม่ได้ครับคุณต้อง คุณต้องเปิดเต็มจอนะฮะ ต้อง ต้องเป็นเพื่อน ต้องเป็นเพื่อนกับผมนะครับ เปิดเต็มจอนะครับ ช่วยกันไลค์ ช่วยกันซับนะ ช่วยกันแชร์ <laughs> แต่แชร์ลง เฟซบุ๊ก แม่งไอ้เหี้ย ตอนกูกินน่ะ มันไม่ช่วยอะไรฮะ ชิป กดชิปน่ะ ตอนนี้ครับถ้า อุ๊ย ตอนนี้ครับถ้าไม่ถ้าไม่หันหลังมันก็ไม่จบเกมไงครับ มันก็ไม่
ลองเก็บให้ได้ลองเก็บให้ได้ครบดิอยากรู้มันจะเป็นยังไง
กลัวเจอวะ ถ้าเก็บให้ได้ครบ ผมว่าคงไม่รอดหรอก มันต้องมีอะไรแน่ๆ
นี่สายอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันดราก้อนคิก
ถ้ามึงไม่มีเสียงประกอบนี่กูจะขอบคุณมากเลยเนี่ย
<laughs>
อันนี้ทีเก็บกระดาษปุ๊บตึง ตึง ตึง รู้สึกจะมาทางใหม่แล้วนะฮะ ทางใหม่เอ้ย
เฮ้ยแมวยายาเดี๋ยวมันไหล
เฮ้ย ฮาร์ล็อกเกอร์ is online นะฮะ แล้วก็โอตาคุนะฮะ เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย พิวดีพายนี่ว่ะ What อะไรอ่ะ เนี่ยครับ พิวดีพาย คอชชี่โลโต้ เอฟ เอฟ ซี อะไรน่ะ What นั่นนี่ใครอ่ะ คนที่ cast เกมอันนี้แน่เลยเนี่ย อันนี้ใคร เฮ้ย มันกระโดดไม่ได้ กด spacebar ปิดไฟฉาย โอ้โห
กระโดดไม่ได้ Slender
เฮ้ย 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 กูว่าหันหลังไว้กูเจอแล้ว เฮ้ย นะครับ เฮ้ย กระดาษ กระดาษ กระดานชนวนบุโรหิต ต้องวิ่งเข้าไปเก็บซะแล้ว Eat your alive อะไรอะ Eat แปลว่ากินไงอยู่ก็คือคุณ อะไรก็คืออยู่ กำลังอยู่กันไม่ตาย ถ้ามี I eat you alive นะ ฉันจะกินคุณ เมื่อคุณยังอยู่ เฮ้ย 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 มาหลอนอะไรตอนนี้ฮะ
หักขา
เฮ้ย แม่งเอ้ย
มาคนต่อไป
นะครับ
มาสองคนก็สองคน
ตอนนี้นะครับ
หักขา
เสียงประกอบนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไอ้คน คนเล่นก็เสียวหลัง อ้า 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 อย่าเข้ามา เออเอ้ยหายไปแล้วเออเอ้ย เฮ้ยตกใจ เอ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามาเอ้ยไม่ไม่นะไม่ไอ้ผมไอ้ผมอย่าเข้ามาทำไมเดินเข้าไม่ได้ทำไมเดินเข้าไม่ได้เออเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ยไอ้ผมเอ้ย เอ้ยหายหายแล้ว ไหนอะ โอ้ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ ครับ